ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามา ดู อินทผลัมนะครับมันออก ออกจั่นนะครับ ออกจั่นนะครับ อืมถ้าเป็นต้นมะพร้าวเขาเรียกว่าแซงนะครับ เป็นจั่นก่อนจะเป็นแซงนะครับนี่ เขียนวันที่ออกไว้อย่างดีนะครับจั่นนี้ วันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนสองหกห้านะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ต้นนี้ประมาณ สาม สามจันนะครับต้นนี้ ดูต้นนี้บ้างครับต้นนี้ก็ ออกเหมือนกันนะครับผสมเรียบร้อยสองจันนี่ครับหนึ่งสอง ต้นนี้เงียบครับไม่ออก ต้นนี้ไม่ออกครับต้นนี้ต้นนี้ครับนี่ นะครับ ออกจันเรียบร้อย ต้นต่อไปก็ยังไม่ออกนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับน่าจะเป็นปีที่สอง ที่ออกนะครับ ดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าจัน นี่ครับ นี่ครับห้าจันครับดู โอเคนะครับ ก็เขียนวันที่วันที่ยี่สิบสองเดือนสองหกห้านะครับตัวนี้ แต่ละจันก็ออกไม่พร้อมกันนะครับจันแรกออกวันที่สิบ เดือนสองกุมภาพันธ์นะครับ ต้นนั้นก็ ออกเช่นกันนะครับก็ค่อนข้าง ออกสม่ำเสมอเกือบทุกต้นนะ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเอาคลิปลงเรื่อยๆนะครับให้มัน ดูพัฒนาการของ ผลของอินทผลัมนะครับเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูให้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ